สวัสดีครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่คลิปนะครับสอง step เพื่อจำ guideline ไขมันแบบง่ายมากๆนะครับ คลิปนี้เป็นตอนต่อคลิปนี้นะครับเนี่ยขอเน้นๆ guideline รักษาไขมันในเลือดสูงแบบบ้าโทษครับ <laughs> แบบง่ายมากๆครับ โดยเพจ ซี ยู อี แซด Endocrine นะครับ ผมทำไว้สอง part นะครับ ใครดูเออโทษครับ ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยไปดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับเนาะแล้วจะได้มาต่อกันในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมทำเพื่อว่าให้ guideline ที่ ซี ยู อี แซด เขาทำเนี่ยซึ่งง่ายอยู่แล้วนะ ให้ง่ายเข้าไปอีกครับ ในสอง step ง่ายๆนะครับเนาะอ่ะมาดูกันนะครับ step แรกก็คือหนึ่งต้องรู้เลยนะว่าทั้ง guideline ที่ดูยุบยับเนี่ยนะครับ มีเลขให้จำแค่สี่กลุ่มหรือสิบตัวเท่านั้นนะครับอ่ะกลุ่มแรกครับมีอยู่สามตัวนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นเป้า แอล ดี แอล นะครับ ก็มีหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็เจ็ดสิบนะครับ ข้อสังเกตแรกครับ เป้า แอล ดี แอล ที่น้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ย จะใช้ในคนไข้ที่ไม่เป็นเบาหวานแล้วก็ไม่เป็น ซี เค ดี นะครับ ไม่เป็นไตเรื้อรังเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้เป็น ดี เอ็ม ก็จะไม่เจอเป้า แอล ดี แอล น้อยน้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบ แน่นอนนะครับ คนไข้ stroke ก็จะไม่เจอเป้า แอล ดี แอล น้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบ เนาะนะครับ อันต่อมานะครับข้ามมาเป้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ เพราะว่าเป้าร้อยนี่โอ้โหจับฉ่ายมากเลยนะครับ ตัดมันทิ้งไปนะครับ อะไรที่มันดูวุ่นวายโรคหัวตัดทิ้งไปก่อนนะครับอ่ะเป้าเจ็ดสิบนะครับ เป้าเจ็ดสิบเนี่ยจะเจอในกลุ่มคนไข้ที่เป็น ซี เอ ดี Coronary Artery Disease เท่านั้นนะครับ โอเคนะ แล้วก็มันจะจับคู่กับเปอร์เซ็นต์ แอล ดี แอล ที่ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อุ้ยขอโทษครับอ่ะต่อมานะครับ ดี เอ็ม ทุกกลุ่มนะครับ คนไข้เบาหวานเนี่ยนะครับ ก็จะมีเขาจะแบ่งย่อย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 เนาะ คนไข้เบาหวานทุกกลุ่มย่อยเนี่ย เป้า แอล ดี แอล เอาร้อยหมดนะครับ เอาร้อยก็คือเอาน้อยกว่าหนึ่งร้อยหมดนะครับจำง่ายๆนะ สังเกต แล้วก็นะครับ คนไข้ที่ได้ high statin เนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะคนไข้ในกลุ่มไหนก็ตามเนี่ย เป้าจะน้อยกว่าร้อยหรือเป้ากว่า โทษครับ เป้าจะน้อยกว่าร้อยหรือน้อยกว่าเจ็ดสิบเท่านั้นนะครับ ไม่มีน้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบโอเคเนาะอ่ะจำได้สามตัวแล้ว อีกสองตัวนะครับห้าสิบกับสามสิบกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเปอร์เซ็นต์ แอล ดี แอล ที่ลดลงนะครับ แอล ดี แอล ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะเจอในกลุ่มที่คนไข้ที่ไม่เป็นเบาหวานไม่เป็น ซี เค ดี นะครับ กับกลุ่มที่เป็น เอ ซี เอส หรือ Stable ซี เอ ดี ก็คือกลุ่มคนไข้ เอ ซี ดี เอ้ยโทษครับ ซี เอ ดี เท่านั้นนะครับเอาไหมเนาะ เอ ซี เอส หรือ Stable ซี เอ ดี เออนะครับ หรือถ้าย่อๆคือกลุ่มคนไข้ ซี เอ ดี Coronary โทษครับ Coronary Artery Disease เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่ม stroke เนี่ยก็จะไม่เจอ แอล ดี แอล ที่ลดลงมากกว่า โทษโทษครับ กลุ่ม stroke นะ ก็จะไม่เจอคนไข้ที่ แอล ดี แอล ลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่า คือถ้าเอารายละเอียดจริงๆเนี่ยมันจะมีคำว่ามากกว่า หรือมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมมองว่าอย่างนี้นะในในการใช้ในชีวิตจริงเนี่ย นะครับ ต้องพูดว่าไงล่ะ ไอ้มากกว่าหรือเท่ากับกับมากกว่าเนี่ยผมว่ามันยุ้มหยิมอะนะครับเนาะก็เลยปัดเอาง่ายๆเลยก็คือมากกว่านะครับเพราะว่าเราเป็นจำจะได้ง่ายนะครับ ต่อมานะครับกลุ่มเบาหวานที่อายุน้อยกว่า สี่สิบ แล้วก็ non embolic ischemic stroke เนี่ยไม่มีเปอร์เซ็นต์ แอล ดี แอล ที่ลดลง นะครับก็คือเขาจะมีเป้า แอล ดี แอล แต่จะไม่มีเปอร์เซ็นต์ แอล ดี แอล ที่ลดลงนะครับเดี๋ยวผมคุยไว้ให้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมีตารางให้ดูซึ่งเป็น step สองเดี๋ยวผมจะพูดถึงอีกทีนะครับ อันต่อมานะครับอันนี้ ซี เค ดี ที่ on อาร์ อาร์ ที เนาะ Renal Replacement Therapy อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับคือไม่มีทั้งเป้านะครับแล้วก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์ แอล ดี แอล ที่ลดลงนะครับพูดง่ายก็คือกลุ่มนี้เนี่ย เขาคงเขาจะไม่ได้เข้มเขาจะไม่ได้คุมเข้มมากนะเขาระวังการใช้ยาด้วยซ้ำไปนะเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนึง ต่อมานะครับสี่สิบกับห้าสิบเมื่อกี้ได้เลขไปเท่าไหร่แล้วห้าตัวแล้วเนาะนะครับ อีกสองตัวต่อมารวมเป็นเจ็ดนะสี่สิบกับสามสิบห้าอันนี้เป็นอายุอายุนี่ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมเนาะแต่จะเน้นตรงนี้นิดนึงนะครับว่า คนไข้ ดี เอ็ม ทุกกลุ่มเนี่ยไม่มีอันไหนเลยนะครับ ที่เริ่มด้วย High Statin นะฮะ High Statin คือ High Intensity Statin นะครับ ต่อมาก็คือสิบ สอง หนึ่งนะครับสามตัวสุดท้ายเนาะ ก็รวมกันเป็นสิบตัวเลขพอดีนะสิบ อันนี้เป็นพวกปัจจัยเสี่ยงนะครับสิบก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไทย ซี วี Risk Score สิบเปอร์เซ็นต์ สองก็คือปัจจัยเสี่ยงสองข้อนะครับหนึ่งก็คือปัจจัยเสี่ยงหนึ่งข้อ โอเคเนาะนะครับ ก็เพื่อให้คลิปมันสั้นนะนะครับเดี๋ยวผมขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อเนี่ย step สองที่ผมจะมีตารางให้ดูเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ